ตอนจีบแรกแรกเธอพยายามไม่ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจากไป ก่อนจะเดินจากไปมันมีเรื่องราวซึ้งซึ้งมันมีความทรงจำที่ทำให้เรานึกถึงว่ามีความสุขแค่ไหนได้อยู่กับคนคนหนึ่งจะหลับจะนอนกลางคืนตื่นเช้ามีเธออยู่ตรงนี้นับตั้งแต่ตอนนี้ก็คงไม่มีวันนั้นวันที่มีความสุขก็ตอนนี้มาจากกันเมื่อเธอไม่รักกันแล้วเธอก็ควรจะบอกฉันปล่อยความรักของเราที่มีให้มันเป็นแค่ความฝันพอแรกเธอพยายามไม่ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจากไป ถึงแม้จะเศร้าเสียใจแต่เตือนตัวเองยังมีพรุ่งนี้แล้วมันจะผ่านไปให้เป็นบทเรียนในชีวิตปล่อยความทุกข์ลอยไปให้ไกลถึงลอสแองเจลิสอย่าไปคิดจดจำจนให้สมองมันเป็นพิษจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีความเจ็บจะหายไปฉันไม่โทษเธอและที่ผ่านมาฉันก็ไม่โทษใครเมื่อเธอเลือกแล้วเมื่อฉันเลือกแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรที่ฉันต้องโสดเพราะสวรรค์ลงโทษพวกตาไม่ถึงไงแรกเธอพยายามไม่ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจากไป ตอนจีบแรกแรกเธอพยายามไม่ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจากไปแรกแรกเธอพยายามไม่ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลา เธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนาน ช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไง ไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไร เมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหม เพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจากไป